สวัสดีครับผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาแนลร e เกมสือรีโอนะครับและในวันนี้เรามาเล่นกันในโหมด FFA กันนะครับก็เป็นโหมดที่ห่างหายกันไปนานนะครับเพิ่งได้กลับมาเล่นกันผมได้เล่นเป็นทีมอังกฤษนะแล้วก็มันมีคนเล่นเป็นยูริคนเหนือเดี๋ยวผมคงต้องเป็นคน <Construction. S 1> ไปตัดยูริแล้วมั้งแต่ที่น่ากังวลกว่ายูริเอาทำไมมันตั้งไม่ได้เนี่ยฮัลโหล โอเคครับห <New rally S 1> ายไปนหนึ่งไม่สิเรายังเหลือยูริเหมือนเดิมนะยูร่กังกิดหนึ่งอ้ยูร่กับฝรั่งเศสอะไรเนี่ยมั่วหมดแล้วอ้ยทนันโอ้โหต่อบ้านพิอีอีกแล้วโอเคครับม <Construction. S 1> ีเดี๋ยวผมต่อบ้านไปฝั่งนี้เพิ่ม <New S 1> เราจะได้เอาทหารเราไปใส่เดียวม <training. S 1> ี่ฐานปั๊มรถน้ำมันได้เหรอ โอ้โหยู่นเล่นแบบตั้งรับสุดโตมงเลยนีโอเคแสดงว่าตรงนี้มันต้องมีไอ ลงปั๊มน้องมาอีกโลงแน่ๆเลยสองโลงสองโลง <Training. S 1> สร้างเพิ่มผมสร้างเพิ่มโอ้โห oh, <ub> ยูรีคนนี้นะครับ <B ons. S 1> ปล่อยให้อยู่นาะนนี่คือไม่ไหวแนะ่ <c oughs> เล่นตั้งรับอย่างนี้นะ ผมยังไม่เห็นบ้านของอีกคนเลยผมว่าผมต้องสร้างอะไรไปตัดยูริหน่อยละไม่งั้นเล่นนานนี่คือเล่นยากครับออยู่ยากไอ้หมอนี่เล่นได้ยาก คนสไนเปอร์ก็อยู่สลบมุมเลยขึ้นไปเทแลบกันละผมเลยชอบจริงเลยเวลามียูริแล้วผมเล่นอังกฤษได้เนี่ย นี่คือเขาเรียกว่าตายทั้งเป็นมีฐานสร้างมีทุกอย่างสร้างแต่แบบทำอะไรไม่ได้เอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยาเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตกไปรับหน่อยรับหน่อยเฮ้ยผมเล่นดูเกียร์นี่ เอามาตั้งตรงนี้เอามาตั้งตรงนี้ยิงไม่ถึงหรอโอเคชิวๆครับเล่นอย่างนี้เออตายทั้งเป็นแปบเ่อน โหชิวจัดเลยรอบนี้ไม่ทันพอเทีอร์ ฮุยเออเจอโฟกัสไฟผมบอกเลยยูรีนี่คือแบบปวดหัวจัดอะเอ้าผมสร้างเบรคแแล็บทำไมเนี่ย จะมาเล่นกันตอนทีเผื่อไม่ได้นะผมมองอยู่ตลอดผมว่าจัดการยูริก็แล้วกันเอาไปทีทีมนะครับ

คุณด์สเฟียเลดี้ล้วอะผมนี่ลวกันจะสู้นะเพื่อนจัดการไนเลย เฮ้ยเอาไปดึงประเทศมาด้วยอ่ะเดี <to> <ๆ>๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมจัดการเะยแล้วกันโอเคครับ โดนสปายปะเนี่ยโอ้ปเรื่อประเทศ UNIT ready. Building. UNIT ready. UNIT ready. UNIT BILDING BILDING READY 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 ไม่ต้องสร้างแล้ววันนี้สร้างไปก็เลิ e a ไฟ point mm. established primary building selected prison center stay lost focusing light energy unit ready unit promoted chronosphere ready all fired up unit ready select target chronosphere ready select target unit ready needing 9 needing 9 ผมจะืมเรียบร้อยอืมโอ้โหกรั่ังเศสแต่เพื่อนไม่ทันได้สร้างของการหรอกนะโอเคครับน่าจะชนะละเกมนี้ โอเคว่าจะเล่นซีซแบบมันๆสักหน่อยถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโออย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด u ั s สไคร้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆของผมและในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ